เจอรี่ จะตัดแว่นใหม่เหรอ
คือเปล่าครับคือผมกำลังจะเลือกกรอบแว่นให้เพื่อนครับพอดีเพื่อนผมเขาได้เลื่อนตำแหน่งก็เลยว่าจะซื้อเป็นของขวัญให้เขาซะหน่อยครับ
ยืนเลือกอยู่นานมากไม่เห็นได้สักที
โอ้โหก็เลือกนานเหมือนกันครับจริงๆผมรู้ครับเพื่อนผมจะรูปหน้าทรงกลมถ้าเราเลือกแว่นก็ต้องเลือกที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมแต่ผมเคยเห็นนะครับของเดิมเขาก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมอยากให้เขามีทรงอื่นๆบ้าง
เจอรี่คนที่หน้ากลมๆเนี่ยนะนอกจากทรงเหลี่ยมแล้วเนี่ยยังสามารถเลือกได้อีกหลายทรงเลยนะ อย่างทรงเวฟาเรอร์เป็นอีกทรงหนึ่งที่เหมาะกับคนหน้ากลมเพราะมุมของกรอบแว่นทรงนี้จะช่วยยืดรูปหน้าให้ดูยาวขึ้นแถมยังเป็นตัวเลือกสุดคลาสสิกที่ใช้เป็นกรอบแว่นสายตาหรือแว่นตากันแดดก็ได้อีกด้วยจ้ะอีกทรงที่อยากแนะนำนะก็คือทรงเรขาคณิตเช่นทรงหกเหลี่ยมหรือแปดเหลี่ยมที่นอกจากจะมีหลายมุมช่วยให้รูปหน้าทรงกลมดูสมดุลมากขึ้นแล้วยังมีดีไซน์ที่ดูยูนิคและไม่เหมือนใครอีกด้วยจ้ะเป็นไงล่ะทีนี้เลือกง่ายขึ้นไหมล่ะ
แหมพอฟังปุ๊บก็ตัดสินใจได้ปั๊บเลยครับผมว่าผมเลือกทรงเลขาคณิตอันนี้ครับเพราะว่าเพื่อนผมอะชอบใส่แต่ทรงเดิมๆครับเปลี่ยนแบบใหม่จะได้ดูโดดเด่นไม่ซ้ำใครด้วยครับ
ทรงนี้ก็น่ารักนะเน
อืมี่
ย
ใช่เลยครับต้องขอขอบคุณพี่น้ำผึ้งมากๆนะครับที่มาช่วยแนะนำครับ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อยยังไงคนหน้ากลมก็สู้คนหน้าเรียวไม่ได้หรอกคนหน้าเรียวใส่ได้ทุกทรง
อืมครับ ใช่ครับ
นั่นเป็นไง
โอ้โหพี่ใส่ดูดีอีกแล้ว
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ